แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวนักฟ้อน หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่งชุดพื้นเมืองฟ้อนเปิดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอยอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีกลางถ้ำผานางคอย อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่กล่าวรายงาน มีนายธีระแก้วมา นายอำเภอร้องกวาง นางขวัญดาวแก้วมา นายกกิ่งกาชาดอำเภอร้องกวาง หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอร้องกวาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง และประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ โดยก่อนหน้าพิธีเปิดได้มีบรรดาสตรีอำเภอร้องกวางกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองแพร่ออกมาร่ายรำอย่างงดงาม เป็นการแสดงฟ้อนบูชาเจ้าแม่อรัญญาณี ก่อนชมขบวนแห่อัตลักษณ์ชุมชนจาก สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการแสดงนิทรรศการ การแสดงบนเวที การประกวดธิดาถ้ำผานางคอย การแสดงดนตรีและซุ้มของดีบ้านเฮาค่ะ โดยนายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่กล่าวรายงานว่า วันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านเฝ้ารอคอยมาตลอดทั้งปี เพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีท้องถิ่นอันเก่าแก่และทรงคุณค่า งานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย เป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ท้องถิ่นของเรามาเป็นเวลานาน ตามตำนานความเชื่อพื้นบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมา บังเกิดเป็นความศรัทธาแพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวนักฟ้อน หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่งชุดพื้นเมืองฟ้อนเปิดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอยอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีกลางถ้ำผานางคอย อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่กล่าวรายงาน มีนายธีระแก้วมา นายอำเภอร้องกวาง นางขวัญดาวแก้วมา นายกกิ่งกาชาดอำเภอร้องกวาง หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอร้องกวาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง และประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ โดยก่อนหน้าพิธีเปิดได้มีบรรดาสตรีอำเภอร้องกวางกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองแพร่ออกมาร่ายรำอย่างงดงาม เป็นการแสดงฟ้อนบูชาเจ้าแม่อรัญญาณี ก่อนชมขบวนแห่อัตลักษณ์ชุมชนจาก สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการแสดงนิทรรศการ การแสดงบนเวที การประกวดธิดาถ้ำผานางคอย การแสดงดนตรีและซุ้มของดีบ้านเฮาค่ะ โดยนายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่กล่าวรายงานว่า วันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านเฝ้ารอคอยมาตลอดทั้งปี เพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีท้องถิ่นอันเก่าแก่และทรงคุณค่า งานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย เป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ท้องถิ่นของเรามาเป็นเวลานาน ตามตำนานความเชื่อพื้นบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมา บังเกิดเป็นความศรัทธา ความนับถือ และก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชนที่ต้องการแสดงพลังและวิถีชีวิต อันเป็นเอกลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จึงได้จัดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นมา ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน ด้วยความร่วมมือกับอำเภอร้องกวาง กิ่งกาชาดอำเภอร้องกวาง สำนักงานท้องถิ่นอำเภอร้องกวาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เดินเดินเดิน เดินตีเดินไป นะคะ มันจะ ไม่สะดุดนะคะอบจ.ร้องกวางนะจ๊ะประมาณนี้ นี่เป็นซุมมา อ๋อได้เลยนะคะ ตำบลบ้านเวียง แล้วก็มีธงนะคะ มี บ้านตองเป็นบ้านไม่ใช่หรือว่าขบวนเคลื่อนที่ เราเองขึ้นสามร้อยสาม เราจะ คือเป็นขบวนที่สามร้อย เราก็เจ้าขบวนที่เก้าเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขบวนเราจะพักไว้นะคะ ของชาวองค์การส่วนขบวนสัญลักษณ์และก็รถเคลื่อนไหว แมงมุมนะคะอ่าเป็นแบบแมงมุมนะเจ้า แล้วก็ ขบวน หันดอกไม้เป็น เอาของสบายหลังอะไรอย่างนั้นเนี่ย ไถบนมาบนที่ลงมา ถนนเขาบนที่ลุก สมัยมาแล้วก็บนจะหันมาจะไถนะในนี่เออ อ่า แต่ ที่เอ ขบวนที่สิบนะเจ้าเป็นขบวนแห่ประชาชน เป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลนา พระธาตุใจดีล้ำค่าคุณปาอ่างน้ำแม่กำปองแซ่ซ้อมดนตรีไทยตู้ส และก็เป็นขบวนของดีบ้านเฮานะเจ้า เอาโก
โอ้จีเซิงอย่างนี้
พักพูดเจ้าเข้าแทนอีโคปิงนะเจ้า เป็นของดีนะเจ้า สำหรับจากเขตนี้นะเจ้าใส่ผ้าอีโคปิงนะเจ้า มาด้วยขบวนโค บริเวณ ฮับขบวนอยู่นะเจ้าเนาะเก้าอี้นะเจ้าท่านทะเล
ท่านครับ
ขออนุญาตมาอยู่หน้าเวทีก่อน
ครับเนาะ
เอาปฏิได้แต่นั้นนี้แหละ ท่านอุตุว่าปฏิมาเตี่ยตอนนี้ถ้าเขาแล้วงานจังหวัดแปดนะคะท่านสมชัยเลิศขอพระเจ้า
ครับ
เจ้าแล้วก็ชมขบวนแห่ของอัตลักษณ์ชุมชนแห่งสิบชุมชน
เรียนท่านสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่เคารพอย่างสูง กระผม นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ในนามของประธานคณะกรรมการจัดงาน ขอเรียนถึงความเป็นมาของการจัดงานดังนี้ วันนี้เป็นวันที่ชาวเราเฝ้ารอคอยมาตลอดทั้งปีและทรงคุณค่า งานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย เป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่คู่ท้องถิ่นของเรามาเป็นเวลานาน ตามตำนานความเชื่อถือพื้นบังเกิดเป็นความศรัทธาความนับถือ และก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชนเอกลักษณ์ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ จึงได้จัดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย โดยความร่วมมือกับอำเภอร้องกวางกิ่งกาชาดอำเภอร้องกวาง สำนักงานท้องถิ่นอำเภอร้องกวางเขตอำเภอร้องกวางจำนวนสิบแห่ง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอร้องกวาง และหน่วยงานราชการในเขตอำเภอร้องกวาง ที่มีพันธกิจหนึ่งร่วมกัน ในความต้องเกิดมีความรักความสามัคคี ของคนในชุมชน รวมถึงเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้มีการสืบทอดและคงอยู่ต่อไป กล่าวเปิดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนิยมท่านสส ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านนายอำเภอร้องกวางท่าน หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดทุกส่วนท่านผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นทุกท่านนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับกระผมรู้สึกยินดีนะครับและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันอันเป็นมงคลนี้นะครับก็เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แพร่นะครับท่านได้กรุณานะครับนายอำเภอข้างเคียงนะครับซึ่ง ได้สืบสานประเพณีอันดีงามนะครับที่ ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับแล้วก็เป็นการแสดงถึงความเคารพสามัคคีของคนในชุมชนนะครับและก็ความผูกพันกับท้องถิ่นนะครับซึ่งคณะกรรมการจัดงานนะครับก็ได้จัดงานประเพณีนะครับนี้ขึ้นอย่าง สมเกียรติสมฐานะนะครับแล้วก็สมศักดิ์ศรีสมกับที่รอคอยอย่างที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านได้กรุณานะครับนำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับเริ่มต้นนะครับของการที่เราจะพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นของ ชนชาวโลกทั้งหมดนะครับหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับก็นะครับที่ท่านได้ ใช้ความรักความศรัทธาความสามัคคีนะครับของคนในท้องถิ่นนะครับช่วยกันผลักดันจนเกิดเป็นงานประเพณีอันดีงามนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ให้ คงอยู่สืบไปท่านที่มีส่วนร่วมในงานนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขในการจัดงานในวันนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ทำการปกครองอำเภอส่วนราชการประจำอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ให้ดังไกลไปทั่วโลกอันสมควรนั้นนะครับก็ผมขอเปิดงานประเพณีถ้ำผานางคอยประจำปีพอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตย้ายโพเดียมนิดนึงนะคะท่านแล้วก็นำ
ครับ นับหนึ่งสอง สาม ขอ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเจ้าเดี๋ยวขอย้ายก่อนแล้วก็ทาย
ท่านสสนยมวิวัฒน์ โอ้โหดังมากเลยครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด
คนละสามกรัมนะเจ้า
เอ้
อันนี้มาต้องใจไหมจ่อยนะเจ้าท่าน
ยเนี่ยมาเลยน้องกวาง เห็นไหม สองไม่ไม่ต้องใช้ไม่ไม่ต้องใช้ เอ
ค่ะนี่แหละค่ะหน้ามือรุ่นใหม่ไฟแรงนะเจ้าเตะเข้าจะต้องดังกว่านะเจ้า
้ย โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
อ่าขอเจ้าหน้าที่ขยับออกนะคะแล้วก็ ตำบลห้วยโรงอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่